คุณผู้ชมรู้จักบอลพันดอนไหมคะ ไม่รู้จักเนาะ
เออ
ดิฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ใครอ่ะ
แต่จะเล่าให้ฟังเพราะว่าบอลพันดอนวันนี้เป็นข่าวค่ะตำรวจสภ.กุมภวาปีจับหนุ่มอุดรวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เขามีฉายาว่าบอลพันดอนนี่แหละบอลเป็นใครบอลเป็นเอเย่นค้ายาบ้านะคะ เป็นเอเย่นค้ายาบ้าตำรวจเขารอตามจับอยู่วันนี้ไปตามเจอว่าหลบอยู่บ้านแฟนสาวค้นบ้านค้นตัวไม่เจออะไรเลยตำรวจก็ถามยาบ้าอยู่ไหน
เออเออ
อยู่ที่ไหนลองดูซิว่า มันบอกว่าแบบบอลปรับไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ้าวเป็นไรฮะ
อ่ะลองดูค่ะ
มาเป็นมัดมันสมมติเหลืออะไรเนี่ย
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวมึงเดี๋ยวใจมือก่อน
มันติดโดนมาเลย นี่ในปากผมมันก็บอกว่าบนอาบผมดูอาปากมันหยำยังงับเยอะ
นี่นี่เขา
มันหยำงับเยอะไหม
นี่แมนนี่เลย เออ
เออ ก็ว่ามันปากมันยำยับเยอะมันบอกว่าทองไง
บอกดังนี่เลยดังเลยเออ
โอ้ปะ
แล้วมันทำยังไงกับ มันกินมาได้ ยำไปแตกมาเลย ยำแล้วว่าเป็นยังยังชั่งน้ำหนักเราได้
มันหยำงับงับอยู่เลย
อ่าคือแบบว่าบางก็บอกพูดอ้อมแม่อ้อมแม่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องคือ
เออพูดจาไม่พูดไม่ชัดเลยปากเป็นอะไรอมอะไรอยู่ฮะเคี้ยวอะไรอยู่
เนี่ย ตำรวจบอกอมอะไรอยู่นี่นี่ไงนี่ไงอ้าปากมาตำรวจบีบอ้าปากมาแล้วล้วงออกมาเลยคิง
เออ นั่นก็คือ
ยาบ้าไงคะ
อมไว้ในปาก
เคี้ยวด้วยแตกหมดแล้วตำรวจบอกเอาแตกหมดแล้วมันเคี้ยวอยู่ในปากจริงๆด้วยตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักเอาก็ได้นี่สี่โมงยี่สิบเก้า ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะสภ.กุมภวาปีค่ะรวบตัวเชิดเกียรติสาเรียงหรือบอลพันดอนเอเย่นค้ายาบ้าในวัยยี่สิบสี่ปีออกจากคุกได้สามเดือนเอาอีกแล้วเหรอ
อืม
เหมือนบอลไม่อยากอยู่โลกภายนอกอะ ไปหาแฟนที่บ้านในพื้นที่ตำบลพันดอนอำเภอกุมภวาปีเนี่ยแหละค่ะเจอตำรวจเซอร์ไพรส์ค่ะ
ฮะ
น็อกน็อกน็อกเปิดประตูหน่อยจ้าเปิดไปปุ๊บเอ้าตำรวจทำอะไรไม่ถูกซ่อนยาไม่ทันยัดเข้าปากเคี้ยวก่อนเลยนะคะ จ่าสิบตำรวจพงศธรอาสานามหรือจ่าแม็กผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.กุมภวาปีเล่าบอกว่าสายลับเนี่ยเขารายงานมาว่าบอลมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดพอจับได้เนี่ยค้นบ้านแฟนก่อนแล้วตามตัวบอลก่อนแล้วเฮ้ยแปลกมากเลยไม่เจอของกลางเลยตำรวจก็หัวจะปวดเพราะว่าสายลับยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าพี่บอลมันพกยาบ้าอยู่กับตัวเลยมันพกอยู่ที่ตัว ตำรวจค้นแล้วค้นอีกอ่ะไม่เจออ่ะ
อืม
ก็เลยต้องเค้นถามบอลเอายาบ้าไปซ่อนที่ไหนบอลไม่ตอบเอาแต่พยักหน้าพูดก็พูดไม่ชัดดูแล้วแบบมันอมอะไรมันเหมือนมันเหมือนเคี้ยวอะไรในดูปากอุ้มๆเนี่ยเห็นไหมมันงงงแปลกๆตอนแรกเข้าใจว่าเคี้ยวหมากฝรั่งแต่พออ้าปากเท่านั้นแหละโอ้โห ยาบ้าสิบหกเม็ดอยู่ในห่อพลาสติกสองห่อเคี้ยวจนแตกละเอียดเลยค่ะ โชคดีที่อะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ถุงไม่ขาด คือถ้าเคี้ยวจนแตกละเอียดแล้วถุงขาดแล้วยาไหลลงคอเข้าไปเนี่ย
เออเออ
มีหวังได้หามส่งโรงพยาบาลล้างท้องแน่
ต้องกี่เม็ดน่ะ
จะตายเอานะคะ
ชั่งน้ำหนักเราได้ไหม
ไม่หยำงับงับอยู่นะ
นี่ถุงใช่ปะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถามไป ก็ไม่ตอบมีแต่อืมอืมอืมอะไรประมาณนี้ครับมีแต่พยักหน้า
อืม อืมแล้วก็เคี้ยวเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
ทีนี้ <laughs> พวกผมก็เลยเออมันผิดสังเกตยังไงไม่รู้ครับก็ก็เลยมองไปที่ปากเขาครับ
อืม
ก็เลยเห็นเขากำลัง
เคี้ยว
ทำท่าเหมือนเคี้ยวอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
ใช่ครับเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ
อืมแล้ว
ครับ ทีนี้ก็เลยเอ๊ะ ไหนๆลอง ลองไอ้อ้าปากดูซิอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ทีนี้ผู้กองแกก็เลยไป ควักออกมา
เออ
ก็เลยเป็นเอ่อยาเสพติดครับ
เคี้ยวเป็นยาบ้า
ครับ ครับอยู่ในถุงครับอยู่
เคี้ยวคาถุงเลย
ใช่ครับ
อ่ะหลักฐานคาปากขนาดนี้อันนี้พูดได้ตรงตัวเลยนะคะว่าหลักฐานคาปากจริงๆ
ถูกต้องฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักบอลก็รับสารภาพแต่โดยดีว่าผมซื้อยามาจากเพื่อนครับซื้อมาจากเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละเม็ดละสามสิบบาทซื้อมาเสพนะครับไม่ได้ซื้อมาขายครับแต่ตรวจสอบประวัติดูบอลก็เคยติดคุกเพราะค้ายานะคะชั่งน้ำหนักแล้วได้ สองจุดแปดเก้า กรัมก็แจ้งข้อกล่าวหาเสพและครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าก็ส่งดำเนินคดีแฟนสาวของบอลตำรวจก็ต้องจับตรวจปัสสาวะด้วยนะคะ
เออ
ฉี่ม่วงค่ะ
อ้าว
ก็ไปด้วยกันเลยนะคะโดนข้อหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งให้โทษหรือว่ายาบ้า
ง้างความจริงจากปาก
ของจริง
นี่แหละเพราะว่าอมยาบ้าเอาไว้ในปากนะฮะ
อืม
ไม่รอดครับ